นำเข้าส่งออกการเจรจาต่อรองทางการค้า การเจาะตลาดต่างประเทศต่างๆ อยู่ในวงการแวดวงนี้มากว่า ยี่สิบห้า ปี และท่านยังมีพ็อกเก็ตบุ๊กขายดีอยู่หลายเล่มทีเดียวค่ะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้เห็นแล้วนะคะ กลยุทธ์โลจิสติกรุกรับ เอฟ ที เอ หรือกว่าจะเป็นผู้จัดการค่ะ หนังสือธุรกิจและการบริหารปี สองพัน เล่มนี้ผ่านการพิมพ์ถึง สาม ครั้งด้วยกันโดยมติชนค่ะ และยังมีเทคนิคส่งออกให้รวย หรือสิทธิประโยชน์ภาษีอากรค่ะ พิมพ์โดยหลายๆสมาคมหลายครั้งค่ะ แล้วก็หนังสือรวยด้วยภาษีจาก เอ อี ซี และ เอฟ ที เอ ซึ่งเราจะนำมาแจกกันในงานวันนี้อีกด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์สายัณห์ จันทร์วิภาสวงศ์ค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายครับ เอ่อ น่าเสียดายสำหรับคนที่ จะปรึกษางานอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่า เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนั้นเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยมีใครพูดกันในประเทศไทย นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่วันนี้ผมจะพูดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มบรรยายนะครับผมก็เลยมีอะไรจะสนุกกับพวกเราสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเวลาบรรยายตอนบ่ายเนี่ยวิทยากรส่วนใหญ่จะกลัว เนื่องจากเพิ่งทานอาหารอิ่มๆตะกี้ก็มีขนมขนมด้วยมีกล้วยบวชชีนะครับและมีสลิมอีกต่างหากนะครับ แค่นั้นไม่พอยังมีผลไม้ตามด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ขนมจีนน้ำพริกนี่ก็อร่อยมากนะครับ แล้วก็น้ำพริกกะปิก็อร่อยอีกนะครับรู้สึกทุกอย่างอร่อยหมดเพราะบางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแหมอาจารย์พูดดีนะครับ แหมอาจารย์พูดมันมากนะครับ แล้วท่านก็จะเข้าฌานไปเลยนะครับนึกถึงเมื่อคืนนี้ว่าเป็นไงบ้างนะฮะนฤทธิ์เป็นไงบ้างนะครับ แต่คนดูว่าเมื่อคืนนี้ครับเรือนลิศยา อ่านี่นี่ก็แฟนเรือนลิศยาเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เนี่ยตกลงเขาเริ่มจับได้แล้วใช่ไหม นะคุณนาย เลไลใช่ไหม คุณนายเลไลเริ่มจับได้ว่านฤทธิ์เนี่ย งาบเอาลำเพยไปกินแล้วใช่ไหม เมื่อคืนนี้ผมมารู้สึกลำเพยเป็นสาวสาวแรกท้องเนี่ยครับท้องโตขนาดนั้นได้ไง ผู้กำกับไม่ได้ดูเลยว่าทำไมสาวแรกรุ่นเพิ่งท้องแรกเนี่ยจะไปท้องใหญ่ขนาดนั้นได้ไง นะครับแล้วตกลงคลอดเรียบร้อยแล้วผู้ชายผู้หญิงฮะ ผู้ชายผู้หญิงฮะดูป่ะฮะ เขาไม่ได้ดูหรอกผู้หญิงนะฮะอ๋อนึกว่าไม่ได้ดูนะครับก็ผมก็นานๆดูทีครับดู